ไหมคะ ฟิลเลอร์กับโบท็อกกำจัด จำกัดอายุไหมอ่ะโบท็อกหมอเคยพูดไปแล้วนะคะโบท็อกเป็นเรื่องของการที่เราขยับกล้ามเนื้อหน้าเราฉะนั้นถ้าเราสามารถจ่ายค่าใช้จ่ายตรงนี้เองได้โดยไม่เดือดร้อนอะไรเราเริ่มฉีดโบท็อกได้เลย นะคะ เรื่องการฉีดโบท็อกเป็นเหตุผลว่าเราฉีดตั้งแต่เราฉีดเร็ว ก็แปลว่ากล้ามเนื้อเราจะขยับน้อยรอยเราก็จะน้อยคอลลาเจนเราก็จะไปช้ากว่าคนอื่น งานวิจัยอะไรหมอก็เคยลงให้ดูแล้วใช่ไหมฉีดในฝาแฝดฉีดติดต่อกันไปสิบสามปีคนที่ฉีดสม่ำเสมอรอยน้อยมากไม่ใช่ไม่มีรอยเลยนะรอยน้อยแต่คนที่ฉีดไม่สม่ำเสมอฉีดบ้างไม่ฉีดบ้างอยู่เฉยๆก็เป็นร่องเป็นรอยแล้ว นะคะ ฟิลเลอร์ก็เหมือนกันถ้าเราตรวจว่าเรามีปัญหาโครงหน้าเช่น บางคนบอกหมอมีร่องแก้มตั้งแต่เด็กเราอยากแก้ไหม เรามีเงินที่จะใช้จ่ายกับฟิลเลอร์ที่จะดึงหน้าเราไม่ให้ร่องแก้มเราพับไหม ถ้าเราอยากแก้ถ้าเรามีเงินที่เราจะแก้โดยที่ไม่เดือดร้อนเราแก้ได้เลยไม่มีข้อห้ามนะคะ